ที่นั่นข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ เอาแล้วไงศาลเวียดนามสั่งจำคุก สี่ ปีแฟนบอลเหงียนสุดเถื่อน โดยศาลอาญาเวียดนามนะผมตัดสินจำคุกถึง สี่ ปีกันเลยทีเดียวเมื่อแฟนบอลเหงียนนะฮะจุดพลุใส่คนอื่นและทำร้ายร่างกายกองเชียร์ทีมฮานอย โดยกำลังเป็นข่าวดังไปทั่วอาเซียนเมื่อศาลอาญาประเทศเวียดนามนะฮะมีคำพิพากษาจำคุกแฟนบอลชาวเวียดนามถึง สี่ ปีในข้อหาทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจากเกมการแข่งขันฟุตบอลวีลีกเวียดนามเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปี หกสิบสอง นะฮะในแมตช์ฮานอย เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับน้ำดิน เอฟ ซี ซึ่งเกมนี้ได้มีเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อแฟนบอลของทีมน้ำดินได้มีการจุดพลุไฟและมีการทำร้ายร่างกายแฟนบอลทีมฮานอย เอฟ ซี โดยศาลเวียดนามระบุว่าบูตรังตุนแฟนบอลทีมน้ำดินเจตนาสร้างความอันตรายในพื้นที่สาธารณะด้วยการจุดพลุไฟรวมไปถึงทำร้ายผู้อื่นอย่างจงใจเมื่อเขาจุดพลุไฟแล้วเขาขว้างปาไปยังกลุ่มแฟนบอลฝั่งตรงข้ามจึงทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสนะฮะซึ่งศาลเวียดนามตัดสินจำคุกนานถึง สี่ ปีกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีแฟนบอลทีมน้ำดินอีกสองคนนะฮะที่ถูกตัดสินเช่นกันก็คือตรันดักซวงจำคุก แปด เดือนและก็ตรันวันซุงจำคุก หก เดือน ในข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สำหรับสาเหตุของเหตุการณ์รุนแรงในครั้งนี้นะฮะก็มีการระบุว่าเป็นเพราะแฟนบอลน้ำดินไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนั่นเองเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ศาลได้สั่งจำคุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนบอลคนนี้โหดซะเหลือเกินอะไรมันจะเชียร์มันขนาดนั้นนะฮะก็โดนไปสี่ปีเต็มๆครับส่วนเพื่อนอีกสองคนนั้นก็โดนไปไม่ถึงปีนะฮะแต่ก็จริงๆแล้วน่าจะโดนอย่างน้อยสักสิบปีกันเลยทีเดียวนะฮะถึงจะสะสมแก่ใจนะผมว่างานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซ้อต่ายเปิดหนึ่งเหตุผลสำคัญทำศุภณัฏฐ์ประสบความสำเร็จด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยทางซ้อต่ายนะผมกรุณาชิดชอบนะฮะภรรยาของท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนวินชิดชอบได้ให้ข้อคิดดีๆกับทางเยาวชนทีมอะคาเดมี่ของสโมสรหากอยากประสบความสำเร็จอย่างเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่มีเงินล้านในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยทางซ้อต่ายกรุณาชิดชอบได้ให้รางวัลเป็นรองเท้าสตั๊ดกับเหล่านักเตะอะคาเดมี่ที่คว้าแชมป์โค้กคัพครั้งล่าสุดมาพร้อมกับได้ข้อคิดหลายอย่างนะฮะกับเยาวชนของทีมโดยการยกตัวอย่างความสำเร็จของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยชุดใหญ่วัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็เพราะว่ายังโสดไม่มีแฟน ก้มหน้าก้มตากับการฝึกซ้อมและก็เล่นฟุตบอลเพียงอย่างเดียวโดยส่วนหนึ่งของข้อคิดของซ้อต่ายที่มีให้กับเยาวชนอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ในวันนี้ก็คือ พวกที่มีแฟนนั้นดูเจ้าแบงค์เป็นตัวอย่างกันละกันว่าเดี๋ยวนี้กว่ามันจะมีรายได้เยอะแยะขนาดนี้มันมีเงินเป็นล้านแล้วนะขอบอกไว้เลย พวกที่นั่งอยู่เนี่ยพวกที่มีแฟนเนี่ยมีเงินถึงล้านกันหรือยังหรือห้าแสนกันหรือยังแล้วอยากมีเงินแบบเจ้าแบงค์ไหมถ้าอยากมีก็อย่ามีแฟนเล่นบอลให้มันดีมีรายได้ก่อนมีเงินเดือนสัก สามแสน สี่แสนก่อนแล้วค่อยมีแฟนพวกที่มีแฟนคิดเอาอยากจะเป็นแบบแบงค์ไหมก็เลียนแบบมันเอาก็แล้วกัน นี่ก็เป็นคำพูดทางซ้อต่ายที่ผมที่ได้บอกเยาวชนเลยว่าคุณจะเรียนแบบไหนก็เลียนแบบเอาก็แล้วกันอยากจะมีเงินหรืออยากจะจนลงจนลงก็เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะไปเส้นทางไหนนี่นะครับผมก็เป็นคำพูดของทางซ้อต่ายคนนี้นั่นเองครับ เราไปดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เจ้ามุ้ยกลับมาร่วมซ้อมกับชิมิสึเอสเพาผู้จัดการทีมพอใจสภาพของทีม หลังจากนั้นผมบรรดาสโมสรต่างๆในการแข่งขันเจลีกประกาศยกเลิกการฝึกซ้อมไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากการกลับมาแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กระทั่งณตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นอีกครั้ง โดยรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นมีการปลดล็อกต่างๆอีกหนทำให้บรรดาสโมสรต่างๆเริ่มที่จะกลับมาสู่เข้าโหมด comeback การฝึกซ้อมที่สนามได้แล้ว โดยล่าสุดในส่วนของสโมสรชิมิสึเอสเพานะฮะทีมต้นสังกัดของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าของทีมและก็ทีมชาติไทยก็ comeback กลับมาลงสนามซ้อมแบบกลุ่มย่อยกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งแล้วโดยเป้าหมายหนแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สนามซ้อมมิโอกราวในเมืองชิซุโอกะซึ่งการกลับมาซ้อมครั้งนั้นทางสโมสรก็ได้มีการลงคลิปในอินสตาแกรมโดยมีเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาคารินโยและก็จูเนียร์ดูตราสามกองหน้าของทีมพร้อมกับคำพูดสั้นมาว่าพวกเรากลับมาซ้อมแล้วโดยเป็นภาษาท้องถิ่นของทั้งสามคน ก่อนที่นะผมจูเนียร์ดูตราคนนี้จะพูดรวบรัดคนเดียวทั้งสามภาษาอีกต่างหาก ขณะเดียวกันหลังการฝึกซ้อมทางคิโยชิโอคุมะผู้จัดการทั่วไปของสโมสรชิมิสึเอสเพานั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านระบบประชุมออนไลน์ซูมนะฮะมาว่าจากการกลับมาซ้อมที่แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่คนผู้เล่นทุกคนมีลักษณะที่สมบูรณ์แบบดี เพราะพวกเขาทำตามรูปแบบการฝึกซ้อมในช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่บ้านตามโปรแกรมที่ทีมมอบเอาไว้ให้ก่อนจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีและน่าพอใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเราจะดำเนินการติดตามนะฮะมาตรการการป้องกันโควิดคนนี้อย่างต่อเนื่องไปเช่นกันเช่นการฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์และไม่ทานน้ำดื่มขวดเดียวกันจากนี้ไปเราต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันเจลีกจะกลับมาอีกครั้ง เป็นอันว่างานนี้นะผมทางชิมิสึเอสเพานะฮะก็ได้ลงกลับมาซ้อมกันเป็นตามเกือบจะปกติเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะยังไงใครเป็นแฟนพวกเขานะผมก็ตามติดรับชมร่วมเชียร์กันได้ครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไทยลีกหารือบุนเดสลีกาเตรียมพร้อมก่อนจะ comeback กลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง โดยตัวแทนบริษัทไทยลีกจำกัดนะผมหารือกับผู้บริหารทางบุนเดสลีกาถึงแนวทางการจัดการแข่งขันในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาสำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพสำหรับเตรียมข้อมูลหากรัฐบาลมีมาตรการผ่อนปรนให้สามารถกลับมาจัดการแข่งขันได้อีกครั้ง โดยทางตัวแทนฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดนำโดยกรวีปริศนานันทกุลรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเบนจามินตันที่ปรึกษาและผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและก็ตรวจสอบใบอนุญาตสโมสร และคนอื่นอีกมากมายนะผมที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ โดยมิสเตอร์เบนจามินตันได้กล่าวมาว่ามันเป็นการร่วมแบ่งปันแนวทางการปฏิบัติระหว่างไทยลีกและก็บุนเดสลีกาว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างในช่วงโควิด สิบเก้า เราพูดคุยกันตั้งแต่การป้องกันเบื้องต้นแล้วการฝึกซ้อมและวิธีการจัดการแข่งขันโดยจะพิจารณาจากนโยบายสาธารณสุขของแต่ละประเทศนั่นเอง แต่ละลีกนะผมมีความแตกต่างกันและไทยลีกเองก็จะนำแนวทางที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้โดยผ่านการพูดคุยร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องของเราสำหรับลีกบุนเดสลีกานั้นก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันการระบาดของโรคเป็นอันดับแรกเลยนะโดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและก็สาธารณสุขตั้งแต่กระบวนการการวางแผนกลับมาฝึกซ้อมการจำกัดจำนวนคนเข้าสนามตลอดจนการปรับเปลี่ยนวิธีการและก็ลำดับขั้นตอนการทำงานในวันแข่งขันให้เหมาะสมนั่นเอง โดยแผนสำหรับการกลับมาเตะแบบมีผู้ชมขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะฮะและก็ประกาศจากทางรัฐบาลซึ่งในขณะนี้รัฐบาลไทยก็เผยว่ายังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังอยู่และประเมินสถานการณ์อยู่เพื่อนำไปสู่มาตรการการผ่อนปรนที่เหมาะสมต่อการจัดการแข่งขันในระยะต่อไป เป็นว่างานนี้ถ้าผมต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าทางรัฐบาลนั้นจะมีนโยบายนะผมผ่อนปรนให้กับนักเตะได้ไหมให้กลับมาร่วมซ้อมเป็นปกติและกลับมาแข่งขันกันก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนได้ไหมนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ขออยู่เป็นตำนานได้ไหมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจับสี่แข้งเทพต่อสัญญายาวๆเลยทีเดียว โดยทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะผมต่อสัญญาสี่แข้งตัวเทพก็คือพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลศิวกรเตียตกุลสุริยาสิงห์มุ้ยและก็ชินภัทรปรีอ้อนะฮะอยู่เป็นตัวหลักรากความสำเร็จกันต่อไป โดยทางกวางโซมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะผมบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะสี่คนสำคัญที่พาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ไปครองนะฮะประกอบไปด้วยพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลศิวกรเจียตกุลสุริยาสิงห์มุ้ยและก็ชินภัทรปรีอ้อ โดยนักเตะทั้งสี่คนนั้นถือเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับเกมรุกและเกมรับได้เป็นอย่างดีโดยสามารถพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการประกอบไปด้วยแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ลีกคัพ สองพันสิบแปด ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันสิบแปด นั่นเอง โดยผลงานส่วนตัวของนักเตะในนามสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมีดังต่อไปนี้ โดยเจ้าเต้นะผมพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีเริ่มต้นเซ็นสัญญาในปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัด ยิงไปทั้งหมด สิบ ประตูกับอีก หก ถ้วยแชมป์ ต่อมาเจ้าเฟยศิวกรเตียตกุลอายุ ยี่สิบหก ปี เริ่มต้นเซ็นสัญญาในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตู ก็มี หก ถ้วยแชมป์อยู่ในมือเหมือนกัน ต่อมานะผมคนที่สาม เจ้าเทคนะฮะสุริยาสิงห์มุ้ยอายุ ยี่สิบห้า ปี เริ่มต้นเซ็นสัญญาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก นัด ยิงไปทั้งหมด ห้า ประตูกับอีก หก ถ้วยแชมป์ ต่อมาเจ้าบอม ชินภัทรปรีอ้ออายุ ยี่สิบสาม ปี เริ่มต้นสัญญาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ นัด ยิงไปทั้งหมด สอง ประตูกับอีก หก ถ้วยแชมป์ โดยทั้งสี่คนนั้นให้สัมภาษณ์ไปทางเดียวกันมาว่าขอบคุณสโมสรนะฮะ พวกเรารู้สึกยินดีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต่อไป พวกเราจะเดินหน้าสร้างความสำเร็จใหม่ๆ และนำแชมป์รายการต่างๆนั้นมาฝากแฟนบอล และพวกเราจะตั้งใจฝึกซ้อม ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อผลงานที่ดีของทีม และจะคว้าแชมป์มาเป็นของขวัญตอบแทนสัญญาฉบับใหม่ให้จงได้ นี่นะผมก็เป็นนั้นว่างานนี้ทั้งสี่คนนั้นก็ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมผลงานพวกเขานั้นจะยังคงเส้นคงวาอยู่ไหม หรือจะลุ่มๆดอนๆนะฮะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปในอนาคต และนี่ก็เป็นเที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชมพู่ครั่งบอลไทยครับ